สบายดีเนี่ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวโบกับสาวบัวพามาเลาะตลาดปากช่องเมืองสองคอนพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต บ่เอาบ่กระปุ้น คือว่าไปเอาทางพุ้น หึ
นะ
ใช่
คือว่าเป็นกลางคน
เอาบ่ เอา ฮะ เอาโลหนึ่งบ่ พอบ่ เพื่อโลครึ่ง โลครึ่งไปตำเนาะ เอาโลเดียวซะ สิซื้อหยังน้อมาฝากพ่อใหญ่แย้มกับยาย สิซื้อปลาดุกพันธุ์มาฝากยายบ่ คือแนวใดบ่พา นี่คือตลาดสดเด้อพี่น้อง สาวบัวพาละซื้อข้าวปุ้นพี่น้อง นางสิเอาเมือตำ สะอม สะอมบ่อนน่ะงามเนาะ เจ้ไปทางใดวะเจ้นี่ สงสัยลาวไปเข้าห้องน้ำ มีบ่ จักหน่อยจังมาหาลาว ไปเลาะก่อนปะ สาวบัวพาพาทัวร์ตลาดพี่น้อง ทัวร์ตลาด บัวพา มะม่วงหั้นนะ แต่บ่เอาดอก แต่มันงามดี ไปเลาะ เลาะ เลาะ เลาะซะก่อน หมากไม้พี่น้อง ในไสน่ะสะอมที่เราเห็นงามๆ ตอน
สามเช้าสามแลงสี่ก็มีบ่ได้เพลงนะ
เดี๋ยวเอาแบบเป็น เดี๋ยวหาแม่ค้าก่อน สิซอยอยู่ เอาแบบเป็นชุด มีน้ำชุดหนึ่งเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมา สะอม
กำละสองเลย
สามกำห้าบ่ สะอมของหมักสาวโบพี่น้อง
บ่ได้
แถมให้แน่
ได้เนาะ
อ่ะ พอบ่ ฮึเอาอีก เอาอีกบ่ ฮึพอ
แล้วว่าเจ็ดมัด 10 สบาย
เขาส่งเลยเจ็ดมัด 10 เอามาขายสามมัดห้า ได้มัดเดียว
โอ้ย
จะแม่นเฮ็ดมัดน้อยมัดดี
เอาหลาย
โอ้ย เขาจองมาจะให้แนวนี้
เอาสำหรับพ่อ
เอาเท่า 10,000 นะ
30 บ่
เอาซะพอซะ เท่าไดหน่อไม้นี่
8,000 สองจาน 15
จานหนึ่ง 8,000 อ๋อ นะพี่น้อง จาน 8,000 กีบ
เดี๋ยวเอาใจ
นี่นะ ເອົາ ສາວບົວພາໄປເລີຍ. ເອົາ ຖືໄວ້ຈ່າຍແດ່ນີ້ ເອົາ ຖືໄວ້ຈ່າຍແດ່ນີ້ ຈົກຍາກ. ຖືເອົາແນວອື່ນອີກ ເອົາ ຖືໄວ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືກ້ອງນີ້ມັນຍາກເດ້ ມືກ້ອງ. ໄປເລາະທາງໃດບາດ? ສັ່ງກະປຸ້ນໄວ້ນະຫາ ຊຸດໜຶ່ງ ໃສ່ນ້ຳ ອັນນີ້ ແລ້ວກໍໄປເອົາປາແດກປະມານ 4 ໂລ. ຈັກນີ້ເດ້ນີ້ ຈ່າຍອັນນັ້ນແມ່ຊຸດໜຶ່ງ ມາໃຫ້ບັກຫຳເບຍກັບເບຍ. ເທົ່າໃດນີ້? ຊຸດໜຶ່ງ 10 ພັນ. ເອົາ ເອົາໝົດນະກໍໄດ້. ຊື້ກະປຸ້ນມາຝາກນ້ອງເວຍ ນ້ອງເບຍ. ບໍ່ ເອົາຊຸດດຽວ ເດ້ ເອົາແຕ່ເມືອຕຳນະ. ເດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ປາແດກຕຳ
ບໍ່ພາບໍ່ເອົາບໍ່ ປາແດກຕຳເບິດແລ້ວໄດ້ຢູ່ເຮືອນ. ເອົາບໍ່?
ຕູ້ຫາກໍມີ 10 ປາຍກໍມີ.
ໃນໃສ ຕົວໃດມີລາຄາເທົ່າໃດ? ລາຄາເທົ່າໃດອັນ?
ຕົວນີ້ຫົກ ຕົວນີ້ຫ້າ.
ອໍ
ຖ້າຈະເອົາ 5,000 ເອົາ.
ອັນນີ້
ມີໃຜເຈົ້າ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ພໍບໍ່?
ພໍດີ ໄດ້ ຂອບໃຈ.
ສາວບົວພາພາທົວຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ. ເອົາຫຍັງອີກຢູ່? ຢູ່ຄົນດຽວໄປກ່ອນ ດຽວຈັ່ງຊິຊ່ອຍ. ຕອນນີ້ຍັງເປັນມືກ້ອງ. ເອົາ ຍາຍນີ້ຍັງບໍ່ມາ. ລັກປາແດກ ໂດຍ ຊິລັກປາແດກຍາຍນີ້ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ມາຢູ່.
ເອົາຫຍັງ ເອົາຢູ່ບໍ່?
ເອົາຫຍັງມາກະ ຜັກກະທຽມເອົາບໍ່? ເອົາເລີຍແຫຼະ ກະທຽມກັບໝາກນາວ. ບໍ່ ຂ້ອຍຍັງຊິເອົາປາແດກນຳລາວຢູ່.
ກະທຽມຕັກໃຫ້ກໍໄດ້.
ໃຫ້ລາວມາກ່ອນກໍໄດ້.
ຖົງ 10,000 ເດ້ ນີ້ 5,000. 5,000. ເອົາບໍ່ປາແດກໃຫ້ລາວຕັກໃຫ້ກໍໄດ້.
ເອົາ ເອົາປາແດກໃຫ້ແດ່ ຖົງໜຶ່ງ 3 ໂລ ອີກຖົງໜຶ່ງໂລໜຶ່ງ.
ເອົາ 4 ໂລ.
ແຕ່ເຈົ້າຂອງລາວບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ຢ່າໄປໃສ ໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເອົາໄປ.
ເອົາປາແດກ. ຕອນນີ້ສາວບົວພາພາທົວຕະຫຼາດປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ.
นักใหม่ๆนี่ เพิ่นเลาะไปนำมันนี่แล้วมันสิบ่ชื่องามบ่ชื่อได้บ่
เสือคืองามแท้นี่ตอกออก สีนี่บ่พามีแล้วสี ออกใหม่อีกว่าจักอัน ออกใหม่บ่โอ้ยเฮามีขี้โผเฮาใส่บ่ได้ดอก <laughs> บ่มีผู้อยากซื้อให้สะโบใส่เนี่ยบ่พี่น้อง จักโต
เอายังนอน
เลาะชมเสื้อผ้าก่อน
เสิร์ฟก็เบิ่งได้ห่านเดียวกัน เสิร์ฟกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า
มักบ่สีดำ ดำก็งามแต่บ่เห็นจะมีสีดำ เห็นแต่สีกรมสีฟอกอ่ะ เบิ่งได้ไหมเสื้อยืดเสื้อแขนยาวส่งแล้ว เกือบผ้าใบผู้หญิงก็มีอยู่ใน
เลย
นุ่มๆนะ ได้ตังค์
ชุดนี้ทำไมมันจาบจังเลย นี่บ่ใส่ไปเต้นรถแห่พี่น้อง จะเต้นรถแห่นี่บ่ ป้าโธ่ ใส่ไปเต้นรถแห่ เอาบ่พา ใส่ไปเต้นรถแห่
มีรถแห่เต้นดอก
สงกรานต์ ไปทางใดบัด
อ้วนอยู่บางนี่
คือบ่เห็นมีเสื้อผ้าอันนั้นเนาะ บ่มีเสื้อผ้าถือใจซะบ่พาแล้วพี่น้อง
ไม่มีชิค
นี่สิเอาเสื้อในไปใส่รถแห่
ได้ยังหน่อย
ยกทรง
ได้ยังหน่อย
เลาะไปเรื่อยๆ
ไปเลย
<laughs> โดยเลาะไปเรื่อยๆ พาพี่น้องเลาะชมตลาดปากช่องเนาะพี่น้อง ซาบัวพาเลาะได้มื้อนี้ เลาะก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ยหิวสะอม แล้วก็ปลาแดกปลาร้า เหม็น เหม็นเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวเหม็นๆ เขากายเขาคือสิว่าอื้อหือ รับบ่ได้ มีแต่เสื้อผ้าตัวน้อยๆก็ป๊อกๆเป๊กๆ
มาใส่ข้าวเดียวขาดเลยเนาะ
รถแห่
อันนี้ไปตั้งสีให้ค่ะ
ใส่มันก็เปียกน้ำแล้ว ເສື້ອຜ້າແຟຊັ່ນ. ເລາະໄປທາງໃດບາດນີ້?
ໂອ້ຍ
ລະວັງເປັນວິນ ລະວັງເປັນລົມ. ໂທລະສັບສາວໂບນີ້ມັນບໍ່ມີການສັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍຊິສັ່ນຄອນແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ລາຍຫູລາຍຕາກໍຢ່າວ່າກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕະຫຼາດກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເງິນນະ.
ເລາະຕະຫຼາດຫາກບໍ່ມີເງິນ ຫາກຢາກເລາະບໍ? ຕອນນີ້ກໍຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊື້ຂອງໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ.
ໂທບອກວ່າຂາຍເກັບໜໍ່ໄມ້ ລໍຕົກບໍ່ເກັບຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ເນາະ ໄປ ເມືອບັດ ສາວບົວພາຈ່າຍຄ່າ
ເງິນຫຍັງຊັ້ນ?
ຄືບໍ່ເອົາໃບນັ້ນຈ່າຍ? ນີ້ໃບນີ້ຈ່າຍ.
ເບິ່ງມັນເປັນແນວໃດເງິນໃບນີ້ ແມ່ ມັນຊິເປັນຫຍັງ? ເອົາຈັບ ພໍດີໂລດ ເປັນຫຍັງກັບຂາຍງາມ ມັນເຊົ້າ.
ຈ່າຍມາຄ່າຍ້ອງວ່າຂ້ອຍງາມ.
ງາມນະ ຄົນງາມ. ເອົ້າ ພໍ່ໃຫຍ່ໃຫ້ຄ່າງາມ.
ໂອ້ຍ ເງິນໂຕ
1,000 ຜູ້ຄ່າງາມ
ຍ້ອງກໍບໍ່ຍອມຈົກເລີຍ. ໄປເມືອລະບາດນີ້.
ເມືອແຫຼະ.
ໂດຍ. ມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄິດວ່າຝົນຊິຮຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ປາກຊ່ອງນະມືດ ມືດຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ແຕ່ຄືຝົນຊິຕົກມື້ນີ້ເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງວ່າສາວໂບຊື້ຫຍັງແດ່. ເບິ່ງສາວບົວພາຊື້ຫຍັງແດ່. ຊື້ໝາກໂມ
ໂມ
ຊື້ເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ນ້ຳ.
ອັນນີ້ຄືກະທຽມກັບມະນາວ
ກະທຽມກັບໝາກນາວ
ຊະອົມ
ຊະອົມ ພີ້ຍັງຂອງຢູ່ພີ້. ເອົາ ຄົນລົງນີ້ຊະກ່ອນ. ປາແດກ ປາແດກເຊົາຂາຍໂລໜຶ່ງ ປາແດກເຮົານີ້ 3 ໂລ ກະປຸ້ນໂລເຄິ່ງ. ອັນນີ້ເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສາວບົວພາສ່ວນຕົວ.
ແຟັບ
ຜົງຊັກຜ້າພີ່ນ້ອງ
ຜົງຊັກຜ້າ
ເຂົ້າໃນເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ສາວບົວພາຂົນຂອງເຂົ້າເຮືອນ. ມາແລ້ວ ຕັ້ງແຖວນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເໜື່ອຍໆ ເພຍໆ.
ຕັ້ງໃນໂຕະນະ ມັນບໍ່ຮົ່ວບໍ່? ໂອ້ ມັນຢາກຄືຢາກຮົ່ວໄດ໋ ນ້ຳປາແດກ. ໄປຫຼັງບ້ານເລີຍ ມັນຮົ່ວແລ້ວກະວ່າ. ແຟບນີ້ຄືບໍ່ເຂົ້າໄວ້ໃນເຮືອນກ່ອນ ຢ້ານໝາກັດ. ໂອເຄ ຈົບຄລິບກ່ອນ ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.
ກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ.